สวัสดีค่ะพี่น้องทุกคนค่ะ วันนี้มาทานอาหารเช้าด้วยกันนะคะ เรามีปลากดค่ะ ปลากดอยู่ห้าสี่ตัวค่ะ มีปลากดทำความสะอาดล้างเรียบร้อยแล้ว เราก็บั้งให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมกับเครื่องที่เราจะต้มนะคะ ก็จะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ จะต้มปลากดใส่ใบมะขามอ่อนนะคะ ใบมะขามอ่อนให้มันเปรี้ยวรสเปรี้ยวสดร้อนๆนะคะ ก็จะมีพริกสดค่ะ นี่ใบมะขามอ่อนที่เราเตรียมไว้นะคะ แล้วก็มีพริกเพื่อความเผ็ด ข่าอ่อนด้วยนะคะ ข่า แล้วก็มีตะไคร้ ใบมะกรูดค่ะ มะเขือเพิ่มความเปรี้ยวนะคะ รสชาติของมะเขือเปรี้ยวกับใบมะขามนี่จะอร่อยค่ะ นี่เราล้างสะอาดทำความสะอาดปลากดเรียบร้อยแล้วนะคะ ทำเรียบร้อยแล้ว เครื่องปรุงก็พร้อมแล้ว มีทั้งกระเทียมก็มีหัวหอมก็มีนะคะ เราก็จะใส่ลงไปให้แซ่บๆเลยค่ะ เรามาชมมาดูกันนะคะ วันนี้ว่าจะต้มปลากด ต้มส้มปลากด ใส่ยอดมะขามอ่อนค่ะ นี่ปลาบางตัวก็มีไข่แล้วนะคะ อ่า ตั้งหม้อลงไปแล้ว แล้วก็ใส่ลงไปเครื่องหอมตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ เดือดเดือดแล้วค่ะ นี่เราก็ใส่เกลือลงไปแล้วนะคะ ใส่เกลือลงไปแล้วค่ะ มะเขือใส่ไปใบมะกรูดข่าตะไคร้กำลังเดือดเดือดเราก็จะเอาปลาลงนะครับ ใส่ตอนมันเดือดนี่มันจะได้ไม่ต้องปลาจะได้ไม่คาวนะคะ ไม่คาวมากค่ะ ถ้าใส่ลงไปแล้วอย่าคนนะคะ อย่าคน อย่าคนตัวปลาเดี๋ยวมันจะทำให้คาวค่ะ เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะคะ ใส่ปลาลงไปเลย เครื่องแกงเราก็ใส่ลงไปแล้ว หลังจากที่ปลาสุกแล้วนะคะ สุกเปื่อยแล้วเราก็จะใส่ใบมะยอดมะขามไปเปรี้ยวอีกชนิดหนึ่งนะคะ ไปรวมกับเปรี้ยวมะเขือนะคะ นี่เดือดเดือดใบมะขามเราก็ต้องใส่เร็วหน่อย เพราะว่ามันจะได้เปรี้ยวนะคะ รสชาติจะได้เปรี้ยว กำลังเดือด น้ำปลาร้าเราก็ใส่ลงไปแล้ว ซีอิ๊วขาวแล้วก็เกลือนะคะ เครื่องครบ นี่ พอเปื่อยแล้วสุกเรียบร้อยนะคะ กำลังควันขโมงอยู่เลย ยังร้อนๆอยู่เลยค่ะ มาทานนำกันเด้อค่ะเด้อ เพื่อนๆทุกคน พี่น้องทุกคนมาสดยามมื้อเช้า สดร้อนๆกับต้มปลา ต้มส้มปลากดนะคะ ใส่ยอดมะขามอ่อนค่ะ มาสดนำกันค่ะ อาหารง่ายๆ อีสานบ้านเรานะคะ ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ